ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ พอดีวันนี้ผมมีนัดแต่เช้ามืดเลยนะครับจะออกไป นอกฝั่งนะครับ ออกไปนอกทะเลแล้วก็อยากจะมาชมบรรยากาศทิวทัศน์ที่บริเวณชายฝั่งกลับนะครับมองจากข้างนอกทะเลกลับมาที่ชายฝั่ง และที่สำคัญก็คือว่าอยากจะไปดูวิถีชีวิตชาวเล ของทะเลหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับว่าชาวบ้านที่เขาออกไปนอกทะเลที่เขาไปหาปลานะครับว่าเขามีวิถีชีวิตอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเรือเข้าไปเทียบแล้วก็ไปดูว่าเขาทำกันยังไงนะครับแล้วก็เขาได้ปลาปริมาณมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็คงจะเลาะชายฝั่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อดู บรรยากาศรอบๆนะครับ อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ก็ทั้งอำเภอหัวไทรและอำเภอปากพนังก็จะมีกังหันลม มากทีเดียวนะครับ นับจำนวน เป็นร้อยนะครับที่ผมทราบว่าร้อยกว่าตัวนี่ก็เมื่อหลายปีที่แล้วผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันจะสร้างเพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตรงบริเวณนี้ก็แน่ใจได้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นทิศทางลมหรือว่าความเร็วลมปริมาณลมต่างๆเนี่ยคงคุ้มค่าในเชิงเศรษฐกิจที่จะมาลงทุนเกี่ยวกับตั้งกังหันลมที่นี่นะครับเพราะว่า มีกังหันลมเรียงรายอยู่ร้อยกว่าตัวตั้งแต่อำเภอปากพนังถึงอำเภอหัวไทรคงจะตลอดไปถึงอาจจะเป็นอำเภอบางอำเภอของจังหวัดสงขลาด้วยก็ได้นะครับ ครับชาวบ้านในละแวกนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมมาตกปลากันที่สะพานปลาของท่า บ้านหน้าศาลอำเภอหัวไทรเนี่ยแหละครับส่วนใหญ่ก็จะมีคันเบ็ดตกปลากันอยู่ เขาบอกว่าได้ปลาตัวใหญ่ด้วยนะครับบริเวณนี้มีปลาตัวใหญ่ด้วย ด้านฝั่งตะวันออกนะครับถ้ามองตรงไปตรงนี้ก็คงจะเป็นน่าจะเป็นประเทศเวียดนามนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่อำเภอหัวไทรเองนี่ก็ไม่ค่อยมีเกาะแก่งนะครับเขาบอกเรือลำข้างหน้าเรานี่ตอนนี้กำลังวางอวนล้อมปลาอยู่กำลังลงอวนอยู่แล้วก็เรือก็วิ่ง วนเป็นวงนะครับแล้วก็อวนก็ทิ้งลงไปทิ้งลงไปแล้วก็จะล้อมปลานะครับเดี๋ยวไปดูว่าเขาทำกันยังไง นี่ครับลำนี้วนล้อมปลาอยู่ วางอวนละ ครับเนี่ยพอเขาบอกว่าพอเขาล้อมเสร็จเนี่ยเขาก็สาวขึ้นเลยเดี๋ยวก็เอาขึ้นเลย
โชคดีก็คือได้มากได้น้อยเลยแต่
ก็แล้วแต่เขาบอกแล้วแต่ดวงได้มากได้น้อยก็ไม่แน่เนี่ยอวนเขาล้อมแล้วตอนนี้เป็นวงเลยเนี่ยอวนก็ นี่อวนนี่ของเขามาเดี๋ยว อันนี้เนี่ยทุ่นอวนเห็นเนี่ยเป็นของเขาแล้วเนี่ยโอ้วงก็กว้างอวนเขาก็ยาวพอสมควรเลยล่ะ ครับ ก็ เหมือนกับลงข่ายนะครับเพราะว่าข้างล่างนี่เขาบอกว่ามีตะกั่วถ่วงแล้วก็ถึงพื้นเลยเนี่ยเขาล้อมรอบเลยครับ ก็แล้วแต่ดวงได้มากได้น้อย เดี๋ยวเขาก็จะกู้เลยนะครับเขาเรียกจะสาวเลยก็คือจะกู้อวนขึ้นมาเลย
หลักเบ็ดกันจ้า ลากโดดเดียวบัดลาก นัก3 โลได้
ทักทายกันทักทายกันครับ ได้มั้งยัง
ได้ตัวหนึ่ง
<laughs> ได้ดิ โอ้ <laughs> มีปลาตัวเล็กๆ
เดี๋ยวตะกร้าไปไหนเลยเดี๋ยวไปเก็บมา เออจ้าจ้านักกินจ้าจ้า
โอ้เนี่ยได้แล้ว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 เห็นแล้ว
ตัวนี้
นี่ปลาอะไรนี่ปลานี่ปลาบอกมา
ปลาซา ปลาซาไม่ใช่ปลาบอก
อ๋อ
ปลานี่ร้อยกว่า
ได้มีพอสมควรเหมือนกันอ๋อใช้ได้เลยโอเคเลย
จัง
นี่เขาก็จะช่วยกันสาวอวนขึ้นมาเรียกกู้
ไม่ได้เอาเป็ดมาที่อ่ะ
ก็มีนะก็มีปลาซาก็เราใกล้
ปลาชนิดนี้เนื้อมันจะ รสชาติมันจะร้อยว่าปลากระบอก
อ๋อเขาบอกปลาซากันคล้ายๆปลากระบอกแต่รสชาติเนื้อมันจะอร่อยกว่านะเขาว่าอย่างนั้นนะ
มันกว่า
อ๋อ โลต่อได้แล้วก็ไปขายที่ร้านเนี่ยปลาเนี่ย120โอ้ โลละ120นะโอ้ใช้ได้เลยเนี่ยราคาดีแสดงว่าอร่อยจริง120เนี่ยราคาที่เราไปส่งใช่ไหม
ครับ
โอ้
ราคาตลาดไม่คิดที่
โอ้นี่คือราคาที่เขาจะไปส่งนี่120 บาทปลาเนี่ยปลาซาเนี่ยแต่ถ้าเผื่อราคาที่เขาขายกันในท้องตลาดเนี่ยคงสูงกว่านี้อยู่แล้วครับ ครับเนี่ยวิถีชีวิตของชาวเลก็อย่างนี้นะครับออกมาหาปลานะครับนี่จังหวะวันนี้ผมก็ว่าได้หลายตังค์อะถ้าโล120เนี่ย
ได้เยอะก็ได้เลย
<laughs> คือเคยได้มากๆที่กิโลได้ออกมา
ประมาณ30
30 โลนะ30 กิโลโลละ120ก็หลายตังค์กันนะ
น้อยสุดก็5 ตัว
<laughs> น้อยสุด5 ตัว อวนปูนะอวนนี้อวนปู เดี๋ยวเราอาจจะโชคดีเห็นปูสักตัวน่ะ ได้หลายตัวยังอ่ะ
ได้4-5 ตัว
ได้4-5 ตัวแล้วก็บอก <laughs> เห็นแล้วครับได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว โอ้
เออยองไอ้
มีเจอปูละเจอปูละ
พามันช่วยดิ
ลำนี้เจอปูละ เขาบอกว่ามีแมงกะพรุนเยอะเหมือนกันคันหมดแล้วเนี่ย
ตา ก็
ปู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 
ปูปูปู <laughs> ก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ
ครับผม
ปนกันไป
แต่เล็กเกินก็ปล่อยครับผม
เล็กเกินก็ปล่อยเขาบอกเล็กเกินก็ปล่อยให้มันไปโตใหม่แล้วค่อยว่ากัน
ถ้ามันเล็กเกินปล่อยให้มันโตก่อน
ก็บอกแมงกะพรุนเนี่ยไปทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากให้ความคันกับเราอย่างเดียว
เนี่ยครับตัวเล็กๆตายได้แล้ว
ไม่มันหลอกครับ
เอามันลกครับ
ปูลอกคราบปูลอกคราบตัวเล็ก
ลอกคราบ เนี่ยตัวขนาดนี้แต่มันเป็นอยู่ก็ปล่อย
ตัวขนาด ปล่อยเลยปล่อยแล้ว
มึงเก่งปล่อยตัวนั้นเลยตัวนั้นเก่ง
ปล่อยเลย
เนี่ยปล่อยให้ดูปล่อยดู
ปล่อย
ตัวนั้นก็ปล่อยงั้นใช่ไหม
ครับ
อันนี้ปล่อยอีกปล่อยอีกตัวนี้เขาบอกตัวเล็ก
เดี๋ยวปล่อยตัวนี้ให้
ตัวนี้มันยังนิ่มอยู่พอดีเลยครับ
มันยัง นิ่มเหรอมันนิ่มมันลอกคราบเหรอ
มันลอกคราบอยู่
นี่มันเขาจะปล่อยละ
เอาตัวใหญ่นั่นถึงโลกก็ได้ปล่อย
คือเขาไม่ได้ว่าเอาไปทั้งหมดนะตัวไหนที่มันเล็กก็ปล่อยให้มันไปโตแล้วค่อยว่ากันทีหลัง
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กนี่ตัวเล็กนี่เขาก็ปล่อยอีกก็ปล่อยอีกแล้วครับ ตัวเล็กๆก็ปล่อยลงทะเลไป
ยังไงเกะ ใหญ่กล้ามก็หัก
อย่าให้กล้ามหักก็ค่อยปลดแล้วก็ปล่อยลงไปให้ค่อยหากินใหม่ไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
เร็ว
โอเคเลย
ยกไม้ก็ดู
ทำไมไข่ปลาหมึกเหรอ
ไก่ปลาหมึก
เอาแล้วปล่อยมัน
แล้วมันมาแต่อ๋อมันเป็นพวงนี่เหรอ
หมึกไอ้ที่มาดำๆนี่ หมึกกระด้งครับไข่หมึกกระด้ง
เราเอาวะไม่เอา
ไม่ มันจะมาเกาะ
อ๋อ
แล้ววางไข่
อ๋อมันจะมาเกาะแล้ววางไข่แล้วตัวมันก็ไป
ตัวอ่อนมันอยู่ในดำๆมันเลย
ใช่
อ๋อมันมาเกาะวางไข่แล้วมันตัวมันไปปลาหมึกแต่ว่าเขาก็ไม่เอานะก็ปล่อยจริง
ตัว อ่อนมันในดำๆนั้นนะ ใช่
แล้วถึงไอ้ลูกที่เราปล่อยไปถึงมันยังเป็นตัวปลาหมึกได้มานี่
เป็นได้
อ๋อ นี่ก็
เนี่ยพี่นี่
ปล่อยไข่ปลาหมึกไปก็เดี๋ยวมันก็ไปเป็นตัวปลาหมึกต่ออ๋อปลาหมึกมันก็มาวางอาศัยอวนมาวางไข่
ใช่ครับมันอาศัยเกาะ
อาศัยก่ออวนวางไข่แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็เอาไข่มันทิ้งปล่อยไปมันก็กลายไปเป็นตัวปลาหมึกใหม่
แล้ววาง ใช่ครับผม
โอเค
แสดงว่ามันก็เหมือนอีกานะไม่ค่อยสงสารลูก
อีกาเป็นไง
อีกามันไข่แล้วมันก็หนี
อ๋ออีกาเขาบอกคล้ายๆอีกาไข่แล้วหนี
ไม่ค่อยเรียน
<laughs> นั่นนะโอ้โหเยอะนะเนี่ยโอ้ เขาก็เอาทิ้งไป
นี่แมงกะพรุน
โอ้แมงกะพรุนโอ้โหตัวใหญ่มากเลย
เขาเรียกแมงกะพรุนลูกโหนดที่เขาไปกินกันนะที่กินได้
อ๋อนี่แมงกะพรุนที่เขากินใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่กินกับพวกเย็นตาโฟป่ะ
ใช่
อ๋อ
อย่างนั้นเลย
อ๋อนี่ครับแมงกะพรุนครับโอ้โหตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยหมาปลาลิ้นหมาอ๋อ
เขาเรียกปลาลิ้นหมา ถ้าภาษาคนเลเราปลายอดม่วงว่าง
อ๋อปลาลิ้นหมานี่มันทำ
มันตรงมันอยู่เหมือน ใบมะม่วงใบยอดมะม่วง
ทอดอร่อยนี่นะ
ปล่อยก้าไป
ใช่ใช่
โอ้โห
ใน YouTube นะ
เนี่ยครับปลาลิ้นหมา
โอ้ย
ยังไงบาลินหมา
นี่ปลาลิ้นหมาครับโอ้โหแจ๋วเลยโอ้นู่นติดทั้งแมงกะพรุนติดโบไอตัวนี้โตๆนี่โอ้โตใช้ได้เลยตัวนี้มาแล้วมาแล้ว
เราไปลำอื่นละแหละ
มาแล้วมาแล้ว
เอาดูมาเอา
ไปรับ
มี โอ้เดี๋ยวมา ไปแมงวิดีดีว่าไหนบางไหนลงไปบาซับ บางนาหนู แค่ไหนมา มาไม้ <laughs> คำว่าหมาไม้นี่ก็คือว่าไม่ค่อยได้ไม่มีนะครับ ถามว่าแค่นได้ไหมก็คือได้บ้างไหมเขาบอกมาไม้คือว่าไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้ <laughs> ได้สองสามตัวแล้ว สะพานข้ามคลอง พระราชดำรินะครับ ซึ่งเป็นสะพานของ ถนนเลียบชายฝั่งทะเลจากอำเภอหัวไทรไปสงขลาเนี่ยครับ ด้านในคลองนี้ไปก็จะมีประตูระบายน้ำชะอวดซึ่งก็ชื่อก็บอกนะครับก็จะระบายน้ำจากอำเภอชะอวดเชียรใหญ่และหัวไทรลงสู่ทะเลบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลาะชายฝั่งกลับไปที่เดิมนะครับ ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสพาทุกท่านเข้ามาชมบรรยากาศของวิถีชีวิตชาวเลอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับว่า ในขณะที่เขาออกมาหาปลาอยู่นอกทะเลเนี่ย ก็ทำกันยังไงแล้วก็เขาได้กันมากน้อยแค่ไหนก็ตามที่ท่านเห็นไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกไว้นะครับว่าบางทีมันขึ้นกับช่วงฤดูกาลแล้วก็จังหวะเวลาด้วยจังหวะช่วงจังหวะเวลาบางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยก็ไม่แน่นะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับวันนี้ที่สัมผัสได้เช้าๆที่ออกมานอกทะเลเนี่ย อากาศดีมากเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ มันก็ไม่มีมรสุมนะครับคลื่นลมเงียบสงบมากเลยวันนี้ ครับก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณารับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและขอสวัสดีครับ